สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม9yinกลับมาแล้วนะคะ วันนี้ทีมงานก็จะอยู่กับการรีวิวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนรายละเอียดของโปรโมชั่นกันก่อนนะคะ ทาดา True Wallet นะคะ สะสมยอดเติมเงิน 1-10 สิงหาคมนะคะ ในภายใน แพ็คก็คือจะมีสะสมยอดเติมเงินตั้งแต่ ใช้คำว่ายอดเติมเงินถึงดีกว่า ตั้งแต่ 2,000 บาท 10,000 แล้วก็ 15,000 บาทนะคะ โอเค ในส่วนของ Item ที่จะได้รับนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเนาะว่าเราจะได้รับอะไรบ้าง ในส่วนของจำนวนเนี่ย ผู้เล่นสามารถเข้ามาเช็คได้ทางหน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ ทีมงานได้อัปเดตให้เป็นที่เรียบร้อย โอเค ในโปรโมชั่นนะคะ ก็จะมีในส่วนของชิ้นส่วนคัมภีร์ฝืนชะตา พลังไร้ข้างนะคะ ชิ้นส่วนคัมภีร์รับป้ายศักดิ์สิทธิ์อัคคี บันทึกดับมารทะเลเลือดนะคะ หมัดไทเก๊กดัชนีประสานวิชาเงารวงก็เป็นชิ้นส่วนคัมภีร์ทั้งสิ้นนะคะ ชิ้นส่วนคัมภีร์หมัดกลมป่านนะคะ แล้วก็กล่องสี่สัตว์นะคะ หงแดงเสือขาวมังกรเขียวเต่าดำ ชิ้นส่วนคัมภีร์เทพแปลงร้อยร่างนะคะ เสียงพินม้วนขั้น 12 ใช้ได้นาน 30 วันนะคะ แล้วก็ยังมีคัมภีร์สัมภาระกำลังภายในด้วย แต่ว่าวันนี้ที่ทีมงานจะมารีวิวนะคะ เป็นในส่วนของแฟชั่น 2 แบบนะคะ สำหรับใครนะคะที่รอแฟชั่นธนูอยู่เรียกได้ว่า มีคนถามหากันเข้ามาเยอะมากด้วยนะคะ ว่าธนูหรือกงเนี่ยเราจะมีในส่วนของแฟชั่นไหม ด้วยความที่ว่ามันเพิ่งอัปเดตมาเรียกได้ว่าเป็นอาวุธหลังสุดเลยใช่ไหม ฮะ น่าจะเข้ามาพร้อมแพทเทพเก้ากลปะ ถ้าจำไม่ผิดนะ หรือว่าจะมีมาก่อนหน้านั้นโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ หน้าตาแฟชั่นกันดีกว่านะคะ ว่าหน้าตาเป็นอย่างไร อันนี้เสื้อคลุมเงาลวง แล้วก็ธนูหงรุ้งร่วง ชื่อ อาวุธนะคะ ไม่ใช่ นี่ เอาว่ะ โอ้ สีแดง แล้วก็ เงาลวงใช่ไหม มี skill เป็นของตัวเองนะคะ อันนี้เป็นในส่วนของ อุ้ย โห โห อันนี้เป็น skill ของธนูนะคะ ตัวผู้ชายเป็นเหมือนกันไหมวะ เดี๋ยวขอดู โห delay ไว้ด้วย delay 30 วิเอง สวยงามนะคะ บอกได้คำเดียว เท่จริงเชียว ในจอของคนอื่นก็เห็นแบบเราเลยนะคะ ตอนที่ทีมงานกดตัวละครชายก็ขึ้นแบบเรา โอ้ สวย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  โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของผ้าคลุมกันนะคะ เดี๋ยวทีมงานจะแบบ เข้ากับชุดไหนนะ <laughs> อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่รวมในส่วนของชุดนะคะ ผ้าคลุม เดี๋ยวเราต้องใส่ผ้าคลุมก่อน ไม่งั้นมันจะเทียบยากนะคะ มันก็ต้องเป็นชุดโทนขาวดำใช่ไหมความจริงทีมงานมีชุดในใจอยู่นะแต่ว่าทีมงานจำชื่อชุดไม่ได้ว่าเฮ้ยชุดนี้ก็เข้า หยก เสื้อหยกย้อมหมึกนะคะอันนี้เข้าอันนี้เข้า สวยเลย ดูมีความเป็นนักรบมันต้องออกเป็นชุดที่ออกโทนเทาเขาเทาเขาอะ ขาวเทา ประมาณนั้นเนาะไม่เฮ้ยอันนี้ก็เข้าเฉย เออว่ะสีดำก็ได้ อุ้ยเอาจริงๆก็คือมีชุดที่เข้ากันเยอะมากๆเลยนะชุดนี้ก็เข้า อุ้ยหาชุดแมทง่ายมากอะ แต่ว่าชุดแดงชมพูอะไรเนี่ยตัดออกเลยนะคะ กดผิดดูดิหาชุดเข้าง่ายมากเลยอะ อาจจะด้วยความที่ว่าเสื้อคลุมมันแบบเป็นโทนสีแบบเขาเรียกว่าอะไรสีไปในทางทิศเดียวกันนะคะ มันก็เลยหาชุดที่เข้ากันง่ายมากถึงแม้ว่าชุดมันจะดูรุงรังแต่ก็เข้าเฉย ดูดิ โอ้ไปได้กับทุกชุดจริง ชุดอย่าใช้ชุดที่มันแบบโดดแบบสีโดดมากอะมันจะหายาก เกาะโอ้อันนี้ก็เข้าเกาะน้ำค้างเงิน เอาว่ะขนาดเสื้อป่าไผ่ยังเข้า ทำไมมันต้องยุกยิกด้วยวะ แต่ชุดแนวแนวเนี้ยชุดที่คล้ายๆชุดนอนนะคะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ไปได้กับทุกชุดจริง ชุดนี้ดูแพงขึ้นมาทันที <laughs> ดูดิพอมีผ้าคลุมแล้วแบบชุดดูแพงขึ้นมาเลยอ่ะ โอ้ดูสวยเฉย เอาค่ะสำหรับใครนะที่มีชุดแบบเรียบๆแล้วแบบโอ้โหมันดูเรียบมากๆให้ผ้าคลุมตัวนี้เป็นแบบตัวช่วยตัดนะคะ ทำให้ชุดมีราคาขึ้นมาเฉย เชื่อแล้วว่าแบบ ผ้าคลุมแบบหาอะไรมาคลุมไหล่มันให้ทำให้ชุดดูแพงนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาเลือกจากชุดที่เรามีกันดีกว่า ต้องบอกก่อนนะคะว่าโปรโมชั่นนี้นะคะไม่รวมชุดนะคะอันนี้ทีมงานแค่แบบเรามาหาชุดเข้ากันอะไรอย่างเงี้ย <coughs> ชุดมัชฉาเหินก็เข้า อ่าฮะ ไม่เข้า โอ้ชุดนี้สวยอาภรณ์ผันเงา โอเค อย่างที่เห็นนะคะว่าตัวผู้หญิงนี่คือชุดเข้าเยอะมากเดี๋ยวเรามาดูตัวผู้ชายกันดีกว่า ว่าแบบ จะมีชุดไหนตัวผู้ชายที่แบบตอบโจทย์กับผ้าคลุมนี้บ้างนะคะ โอ้โหเฮ้ยแต่ตัวผู้ชายมันดูรุงรังมากเลยนะ ขนมันฟูเกินไปนะคะ อ่ะเจอแล้วหนึ่ง เกะกะจังถอดออกได้ไหม เออมันทำให้ชุดดูไอ้นี่มากเลยอะทำให้ชุดดูแพง โอ้ เฮ้ยกับชุดนี้ยังดูดีเลยแต่ว่ามันดูป่องๆไปหน่อยเนาะดูพองๆ นับว่าเป็นผ้าคลุมนะคะที่หาชุดใส่ด้วยได้ง่ายมากๆอย่างผ้าคลุมบางอันเนี่ยเราจะเห็นว่าจากที่ผ่านมาคือผ้าคลุมบางอันเนี่ยหาชุดเข้ายากมากแต่ว่าอันนี้คือหาง่ายจริง ขอแค่เป็นชุดโทนสีมืดๆหน่อยชุดนี้สวยอาภรณ์ผันเงาเหมือนกันเลยอะ เนี่ยชุดสวยมาก เหมาะมากๆนะคะผ้าคลุมอันนี้สำหรับใครที่แบบว่ามีชุดแต่ว่าแบบว่าชุดมันดูแบบกองแก๊งอ่ะมันมีนะเว้ยชุดที่แบบเนี้ยเนี่ยพอมีผ้าคลุมแล้วมันดูแพงขึ้นมาเลยนะคะ ชุดสองอ๋อต่างกันที่เข็มขัด ไม่เลวไม่เลวสำหรับใครที่สนใจนะคะอย่าลืมนะคะว่าเรามีเป็นโปรโมชั่นนะคะ นี่ ต้องเป็นยอดสะสม 10,000 ขึ้นไปเนาะถึงจะได้ในส่วนของแฟชั่น โปรโมชั่นนี้นะคะอย่าลืมนะคะเป็น True Wallet สะสมยอดเติมทองตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 10 สิงหาคมนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ ถึงวันที่ 10 ค่ะแล้วก็ หากมีอะไรก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ทาง inbox ได้เลยนะคะเดี๋ยวมีทีมงานคอยตอบอยู่โอเคเดี๋ยววันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะคะสำหรับการรีวิวแฟชั่นนะคะในโปรโมชั่น True Wallet สะสมยอดเติมทองและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ